สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้างเมกะบางนานะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงบริเวณของอีเกียนะครับ ซึ่งก็วันนี้เป็นวันพฤหัสก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้ว ปกติวันพฤหัสคนมันจะเยอะหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ดูลานจอดรถอะไรเนี่ยผมก็ว่ามันค่อนข้างเงียบนะ ลองดูนะ มันค่อนข้างเงียบไหมนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินดูนะครับ ว่าบรรยากาศน่ะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งช่วงนี้ไม่ได้ออกมานานแล้วครับ ไม่ได้มาบ่อยนะครับ แต่เท่าที่ดูนะ เงียบอะนะ ตอนนี้เพิ่งห้าโมงครึ่งนะครับ ทำไมมันดูแบบมันเงียบๆไงไม่รู้นะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้โดน ผมเดินอยู่ตรงประมาณตรงฟู้ดวอล์กนะครับ ลองดูบรรยากาศนะ ตรงนี้ปรับปรุงนะครับ นี่ร้านอาหาร โอ้โห ร้านนี้ไม่มีคนเลยนะครับ มาดูร้านฮานะ โอ้โห นี่ก็ไม่มีคนนะฮะ ไม่มีคนสองร้านแล้วนะครับ มาดูร้านกาลานันนะวันวันนะครับ อันนี้มีคนหนึ่งโต๊ะ สองโต๊ะนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ร้านนี้นะครับ ก็มีประมาณสองโต๊ะนะครับ อาหารญี่ปุ่นนะครับ คาโกะโนยะครับ มาร้านดูบูโอเชียนซูชิ ร้านนี้ไม่มีคนเลยนะครับ จะดูตัวซูกิชิครับผม เฮ้ย มันเงียบมากนะ ก็โอเคนะ มี มี มีคนอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โต๊ะนะ ช่วงเย็นแล้วนะ นะ มีห้าโต๊ะนะ นะครับ แล้วก็ ก็จะเป็นร้านไวน์นี่ไม่มีคนเดินเลยนะครับ ตอนนี้ก็ร้านไมเซนนะครับ แกงกะหรี่หมูทอดนะ ก็มีแก๊ปมาสั่ง ก็เท่าที่ดูนะ คนน้อย น้อยลงเยอะเลยนะครับ น้อยลงเยอะเลย แต่ร้านกาแฟโอปองแปงนี่คนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จริงๆแล้วคนเยอะหรือคนน้อยนะครับ ก็ถ่ายวิดีโอไว้เก็บเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง มีนาคม เป็นวันที่มีคนติดโควิด สิบเก้า ถึง สิบเอ็ด คนภายในหนึ่งวันนะครับ นะครับ จากที่อยู่ตรงนี้ก็คนก็ยังใช้ชีวิตปกตินะครับ ซึ่งผมว่าดีนะครับ แต่เท่าที่ดูนะ ผมว่าคนน้อย น้อยลงจริงๆนะ นะครับ น้อยลงจริงๆนะ นะครับ หรือคิดไปเองไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยวลองเดินเข้าไปข้างในดู เราจะดูว่าคนน้อยจริงเปล่านะครับ
เมื่อกี้พี่ผมรบกวนด้วยให้ผม
โอ้ ก็อาจจะเป็นเพราะเป็นวันปกตินะครับ ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนก็เลยไม่เยอะนะครับ คนก็ไม่เยอะนะครับ คนสวมหน้ากากก็ส่วนใหญ่สวมหน้ากากกันนะครับ แต่ความเงียบนะ ผมว่ามันน่าจะเงียบนะ ไม่รู้คิดไปเองเปล่า เหมือนกับเมื่อก่อนคนจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัส โอ้โห อ่ะดูบรรยากาศนะฮะ มาดูร้าน Apple Store แล้วกัน คนเดินเข้าน้อยมาก ก็มีคนมาอบรมนิดหน่อยนะครับ อ่า อบรมการใช้งาน Apple นะครับ ดูแล้วกันนะครับว่า คนเยอะคนน้อยนะครับ แต่ตั้งแต่ผมเดินมาผมไม่เคยเห็นคนน้อยอย่างนี้มาก่อน ก็คิดว่าคนน้อยจริงๆนะฮะ ถึงจะเป็นวันธรรมดาเหอะนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงครึ่งแล้วนะมัน เหงาเลยนะครับ ที่ห้างอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอ้โฮ ตอนนี้ พนักงานก็น่าจะ ถูแอลกอฮอล์กัน นะครับ แต่สถานการณ์มันค่อนข้างเครียดนะครับสำหรับคนไทยนะครับ จริงๆนะ คนน้อยจริงๆด้วย ครับ ตรงนี้หน้าโรงหนังนะฮะ ตรงนี้ก็มาฟู้ดคอร์ทแล้ว ดูข้างล่างเนาะ นี่จัดโปรนี่เงียบเลยนะครับ ล็อกแอนด์ล็อกจัดโปร โหขายคอนโดเหงาเลยนะครับ โอ้ มือมือตอนนี้ต้องระวังนะครับ ไอ้พวกราวอะไรอย่าไปจับนี่แตะมาแล้ว โอ้ยตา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 ย ช่วงนี้นะ กลัวมากนะครับ กลัวมาก ไม่กลัวได้ยังไงฮะ เรา เรามีรัฐบาลที่ เอ้ย นะครับ พอวิกฤตแล้วเนี่ย โอ้ย เราไม่สามารถจะเชื่อใจอะไรได้เลยนะครับ คิดว่าคนน้อยลงไหมนะครับ ผมคิดว่าคนน้อยมากนะครับ คนหายไปไหน โอ้โฮ มันโล่งอะไรจะขนาดนี้ โล่งมาก ๆ เลย นะครับ อืม เดี๋ยวเราลองลงไปด้านล่างกัน อ่า ผมถึงจุดหมายผมแล้ว วันนี้ผมต้องการที่จะมาทานอาหารนะครับ ศูนย์อาหาร ตรงนี้นี่เอง ดูบรรยากาศกันนะครับ คนเยอะไหม โอ้ เก้าอี้ปกติไม่ว่างนะ นี่ว่างเต็มเลยนะครับ ร้าน ซีเอ็ด ซูรุฮะ แบงค์ เงียบกริบ พอแต่แบงค์คนเยอะ <sighs> ก็ขอให้ประเทศเรานะครับ อย่าเพิ่งเข้าสู่ระยะที่สามนะครับ ขอให้ยังอยู่ระยะที่สองนะครับ ขออีกสองอาทิตย์นะครับ ผมขออีกสองอาทิตย์นะครับ นะครับ ก็ช่วยช่วยกันสวดมนต์นะครับ ให้ประเทศไทย อย่าเพิ่งรีบเข้าสู่ระยะที่สามนะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็แย่กันไปหมดทั้งประเทศแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ